สวัสดีจ้าพี่น้อง มาตากแดด หนาวพี่น้อง ออกมาเห็นดอกไม้พอดี หวัดดีจ้าสุผู้สุคนพี่น้อง มักขี้เคียพี่น้องยายเก็บมักขี้เคียออกมา เอามาตากวางไว้โต๊ะพี่น้อง ถ้าฝนตกย้านเก็บบ่ทัน เดี๋ยวเพิ่นก็สิค่อยๆแดงไป <laughs> ถ้าฝนตกถึกมาแล้วเพิ่นสิแตกนะพี่น้องเห็นบ่ นี่ เพิ่นสิแตกแบบนี้ถ้าถึกฝน ยายเก็บมาให้เพิ่นสุกเหลืองคาโต๊ะ ทยอยกินไปพี่น้อง ตากพริกไว้ สิเอาไปส่งหมู่อยู่ หมากมะระก็เก็บมา เล็มเก็บมาเพราะว่าช่วงกลางคืน เพิ่นสิหนาวนะพี่น้อง อันนี้ก็ในเอามาตากไว้มะระ อันนี้ก็บักแนบ อันนี้แอปเปิ้ลกับกล้วย ยายพามาเบิ่งบักแนบพี่น้องเบิ่ง แกงกะทิก็แซ่บเด้พี่น้อง แกงใส่ไก่ ยายก็สิเอาไว้แนวเบิดกินบ่ทันปล่อยให้เพิ่นแก่ เห็นบ่อยู่เทิงๆนั่นก็แม่นนั่น ปล่อยให้เพิ่นแก่พี่น้อง มักแนบ มักอื้อมักอื้อ ยายสิพามาเบิ่งตู้เย็นโอ้ซื้อมาใหม่แล้วติ <laughs> ไอติมพี่น้อง เห็นบ่ หญ้าอียืดตูฟู มีอยู่3ขวดนี่ขวดหนึ่ง นี่ขวดหนึ่ง นั่นขวดหนึ่ง หญ้าเอ็นยืดแทนน้ำยานาง แช่ไว้พี่น้อง ปั่นแช่ไว้อันนั้นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาอันนี้ก็ปลา อันนั้นตีนไก่นี่ขาไก่ตีนไก่ เว้าแล้วก็กินซะก่อน อันนี้เหลืออยู่อันหนึ่ง อันนี้กุ้ง กุ้ง พาพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะมาเจอไอติมพอดีพี่น้อง พ่อใหญ่ซื้อมาแต่3-4กล่อง พาพี่น้องมาเบิ่งตู้เย็น กุ้งกุลาดำไปร้านไทยมื้อนั้น อยู่ในบ้านพี่น้องอยู่ในบ้านสิหนาวคือแอร์นี่ล่ะ ยายออกมาตากแดด กินไอติม ทานตะวันอีกแบบหนึ่งงามบ่พี่น้อง งามเนาะ ยายว่างามเลย ยายเอาพันธุ์เพิ่นไว้อยู่ เมื่อหอมแบงฝรั่งพี่น้อง หน้าหนาวหิมะตกก็บ่ตายเด้นี่ ฮอดปีหน้าหอมแบง เม็ดดำๆนั่นแหละ นี่ผักชี อ่อนๆนี่กินได้อยู่เด้พี่น้อง นี่ผักชี เอามาดมแหมพี่น้อง <laughs> ยายมักดมใบมะระ ดมแล้วมันมีความคิดฮอดแบบขั่วเขียดเนาะ ขั่วเขียดอีนา ขั่วเขียดอ่อมใส่จั่งซี้ หอม แม่เพิ่นมักกิน ขาวกับกุหลาบ กุหลาบสีนี่ อันดอกไม้เห็นบ่ ขาวกับสีนี่เข้ากันเนาะพี่น้อง ยายละมักสีขาวกับสีนี้อยู่ใกล้กัน พี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตก ฝนขาดช่วงเป็นหยังมาแห้งแล้งแท้ปีนี้แหม ยายเฮ็ดกาแฟออกมาเดียวเอี่ยมเอิกๆอยู่ <laughs> อันอากาศนี่สิเย็นๆเด้อพี่น้อง อ๋อ เย็นๆพ่อใหญ่ อยู่ในบ้านนี่สิหนาวคือแอร์ล่ะ ยายออกมาตากแดดซุมื้อพี่น้อง ตากแดดแหน่ กินกาแฟแหน่ พักผ่อนแหน่ไปนำพ่อใหญ่ ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย หวัดดีจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า กินข้าวบ่ายแล้วกินกาแฟ สวัสดีครับเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs> กินกาแฟแล้วพี่น้องช่วงบ่าย ยายขอลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะจ้า หวัดดีจ้าพี่น้อง ย่างชมสวน อากาศเย็นๆเนี่ย ปลูกผักก็หว่านถิ่มไว้ก็พอได้อยู่ได้กินเด้พี่น้อง หวัดดีจ้า บ๊ายบาย